สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับปืน Wilsoncombat CQB นะครับ ก็แกะกล่องกันเลยนะ จะเรียกว่าแกะกล่องก็ไม่ถูกสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าต้องบอกว่าแกะกระเป๋ามากกว่านะ เพราะว่า Wilsoncombat เนี่ยเขามาเป็นกระเป๋าแบบนี้เลยนะครับ กระเป๋าผ้า นะในกระเป๋าก็จะมีช่องใส่อุปกรณ์นะเท่มากนะครับ ถือไป ถือไปที่ไหนเนี่ยก็รู้เลยนะว่าเราใช้ Wilsoncombat นะครับ ก็จะเป็นการบ่งบอกรสนิยมของเจ้าของปืนนะฮะ เรามาเปิดดู เปิดกระเป๋ากันเลยนะครับ ในกระเป๋าก็ จะมีถุงนะครับใส่ตัวปืนนะฮะ แล้วก็ มีพวกคู่มือนะคู่มือต่างๆ แล้วก็มีผ้านะครับ นะแล้วก็ตัว หน้ากระเป๋าเนี่ยก็จะเป็นที่ช่องใส่ magazine นะครับ magazine ตัวนี้ก็จะแถมมาสองตัวนะครับ เป็น เป็นแม็กตัวนี้นะครับค่อนข้างเป็นเป็นตัว top top ของ magazine ของ Wilsoncombat เลยนะ นะตัวช่องเนี่ยก็จะใส่แม็กได้ทั้งหมด เจ็ดอันนะครับ ใครซื้อปืนไปก็ต้อง สะสม แม็กให้ครบนะครับ ให้ครบช่องนะครับ เพื่อความเพื่อความเท่นะแล้วก็พร้อมใช้งานสูงสุดนะ ตัวด้านหลังกระเป๋าก็จะมีช่องใส่ของใส่อุปกรณ์อีกสองช่องนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ตัวปืนนี้ก็จากร้าน เทเวศนะครับ ร้านปืนเทเวศนะตัวปืนนี่เจ้าของปืนก็เป็นเพื่อนผมเองนะครับ ก็ขอขอบคุณเสี่ยก๊อฟนะ บริษัทไอเดียโซลาร์เซลล์นะครับ ถ้าใครสนใจนะโซลาร์เซลล์ต่างๆ ก็ search หาได้เลยนะครับไอเดียโซลาร์เซลล์ตัวนี้ ใน ถุงนะครับก็จะมีพวกคู่มือนะคู่มือต่างๆนะครับ แล้วก็ มีสติกเกอร์ด้วยนะตัวนี้สติกเกอร์ Wilsoncombat นะ อ่ะมาดู ตัวปืนกันนะครับ นี่ ตัวปืนก็ใส่มาในถุงของ Wilsoncombat นะครับ ตัวปืนนะ Wilsoncombat หนึ่งเก้าหนึ่ง CQB เนี่ยเป็นปืนหนึ่งเก้าหนึ่งขนาดห้านิ้วนะครับ เป็นปืนสนามนะ full size นะครับ ตัวปืนก็ประมาณนี้ Wilsoncombat ทุกรุ่นนะครับ ก็จะมีการผลิตที่ปราณีตเรียบร้อยนะครับ ทุกชิ้นส่วนทุกมุม ทุกเหลี่ยมมุมเนี่ยจะถูกขัดแต่งปรับแต่งให้ มีการลบคมลบอะไรเนี่ยทุกอย่างนะ เดี๋ยวเราลองมาดูค่อยๆดูทีละชิ้นดีกว่านะ ตัวสไลด์นะครับ สไลด์ด้านซ้ายก็จะมีโลโก้ของ Wilsoncombat นะ ใช้วิธีกรรมวิธีการยิงเลเซอร์นะครับ เป็นตัวหนังสือนะ ตัวปืนเนี่ยเป็นเป็นวัสดุสแตนเลสทั้งตัวนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าของสไลด์ก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะของเขานะครับ ปาด เหลี่ยมมุมประมาณนี้นะบนสไลด์เนี่ยด้านใต้เห็นไหมฮะตรงเหลี่ยมมุมที่ มีการสัมผัสเนี่ยเขาจะลบเหลี่ยมลบมุม ปานีตนะครับ เสมอกันหมด ทุกชิ้นเลยนะสมราคาตัวนี้สมราคาบอกตรงนะ เป็นปืนที่ผมชอบนะชอบมาตั้งตั้งนานแล้วนะเป็นสุดทางของ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เลยในเรื่องของคุณภาพ นะครับตัว checker ด้านหลัง ของสไลด์ก็ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ไม่คมนะครับ ไม่คมไม่บาดมือนะ แต่ว่าหนึบ จับดึงขึ้นสไลด์เนี่ยหนึบมือนะครับ แต่ว่าลบเหลี่ยมถูกลบเหลี่ยมลบมุม ด้วยความปราณีตเรียบร้อยมากนะครับ หลังอ่อน ทรง beaver tail นะครับ ตัวนกสับก็เป็นนก นกรูนะครับ ระบบ safety ก็จะเป็น manual safety นะครับ จะมีทั้งสองฝั่ง safety สองฝั่งซ้ายขวา นะครับ ขนาดตัว safe เนี่ย สังเกตดูนะครับ เหลี่ยมมุมของ safe ก็จะถูกลบ นะไม่บาดมือนุ่ม นะครับ ขึ้น safe สมบูรณ์คล่องมากนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะ นะฮะ แล้วก็ ลงมาด้านล่างก็จะเป็นบ่อแม็กนะครับ ตัวบ่อแม็กก็จะมีการปาด ลบเหลี่ยมมุมนะครับ เวลาพกก็จะไม่ติดนะครับนี่ประมาณนี้ นะครับ เหลี่ยมมุมของ ของด้ามนะ ตัวด้ามตัว ตัวโครงด้ามอะไรพวกนี้นะครับ จะ ลบให้เสมอกับ เสมอกับตัวบ่อแม็กทุกอย่างเลย นะฮะแล้วก็หน้าด้ามก็จะมี checker นะครับมี checker หน้าด้าม หนึบมือนะครับ แต่ว่าไม่คมไม่บาดมือ นะ นี่ตัวนี้ปุ่มปลดแม็กก็ประมาณนี้นะครับ เป็นทรงมาตรฐานของ Wilsoncombat คันค้างสไลด์นะครับ ก็จะเป็นตัวกึ่งๆว่ามันจะใหญ่นะ แต่ว่าก็ไม่ใหญ่มากนะครับ เป็นปืนที่ สร้างออกมาเพื่อ เพื่อการใช้งานต่อสู้ป้องกันตัวนะครับ ไม่ได้สร้างมาเพื่อเพื่อแข่งขันนะปุ่มปลดแม็กก็จะทำออกมาพอดีพอดี ไม่เกะกะในการพกพา นะครับ ส่วนด้านขวาของสไลด์นะครับ ก็จะมี ตัวหนังสือนะครับ ซี คิว บี นะครับ เป็นชื่อรุ่นนะย่อมาจาก ประมาณนี้นะครับ ตัว ด้านหลังก็จะมีโลโก้นะ โลโก้นกของวิลสันนะนกอินทรีก็จะเป็น โลโก้แบบใหม่แล้วนะครับ โครงปืนก็เป็นสแตนเลสล้วนนะครับ ไกเป็นไกสามรูนะไกแบบ สามรูของ Wilsoncombat เองนะครับ ศูนย์นะครับศูนย์หลังเป็นศูนย์แบบปรับได้นะ จะว่าทรงโบมาก็ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นทรงของของ Wilsoncombat เขาเองนะครับ ผลิตผลิตเองเขาผลิตเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นศูนย์แบบ Night sight นะครับ night sight แบบสามจุด ตัวศูนย์เนี่ยลองสังเกตดูนะครับ ความประณีตเรียบร้อยในการฝัง ในการฝังศูนย์เข้าไปอะไรพวกนี้นะครับ เรียบร้อยมากนะ ตัวหลัง หลังของสไลด์ก็จะมีการ checker กันแสงสะท้อนเอาไว้นะครับ ศูนย์หลังก็จะเป็นแบบปัด ลบเหลี่ยม ลบมุมนะครับ ลบมุมด้านด้านซ้ายขวา แล้วก็ล่องศูนย์ก็จะเป็นตัว U นะครับ มีจุด มีจุดขาวสองจุดนะฮะศูนย์หน้าก็จะเป็นแบบฝัง แบบร่องหางเหี่ยวนะครับ สามารถเคาะซ้ายขวาได้เป็นศูนย์ night sight นะครับ หลังสไลด์เนี่ยก็จะมีการ checker นะครับ checker กันแสงสะท้อน นะครับกันแสงสะท้อนเอาไว้ นะครับ ประมาณนี้นะตัวลำกล้องก็จะมีการลบการกัดนะครับ กัดเป็นเป็นร่องเอาไว้นะครับ อาจจะเพื่อความสวยงามแล้วก็ลดน้ำหนักด้วยนะครับ ตัวหลังลำกล้องก็จะเขียนไว้ว่า Wilsoncombat นะครับ Wilson จุดสี่ห้า เอ ซี พี นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ช่องช่องคลายปลอกก็ปาดขยายขยายใหญ่เอาไว้นะครับ กว้างนะครับ กว้างมากเลยนะครับ ลดการติดขัดของตัวปืนนะปืน Wilsoncombat ทุกรุ่นเนี่ย เป็นปืนต่อสู้ที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ของปืนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งผมกล้าบอกแบบนั้นเลยนะ นะครับ ตัวลำกล้องก็ด้านหน้าจะปาดคราวเอาไว้ นะครับ ประมาณนี้ นะ งานประณีตเรียบร้อยนะครับ สมราคานะครับ ตัวนี้สามแสนกว่าบาทนะครับ ก็บอกได้เลยว่าสมราคานะครับ อยากได้บ้างนะเดี๋ยวต้องเก็บตังค์ก่อนนะครับ โอเค ก็ดีใจนะครับที่ได้ยุเพื่อนซื้อมานะครับ ว่า นะเราก็อยากยิงด้วยนะก็ยุเพื่อนซื้อแล้วจะได้ยิงด้วย นะดูข้างในกันนะดูข้างในกันดีกว่าว่าการผลิตนะครับของเขาเนี่ยประณีตแค่ไหนนะครับ การถอดการถอดประกอบนะครับ ของวิลสันรุ่นนี้ก็จะ ต้องใช้ตัว คลิปนะครับ คลิปผมไปไหนแล้ว ใช้คลิปคลิปหนีบกระดาษนะครับสักครู่นะครับ เดี๋ยวหาก่อน เจอแล้วนะครับ นี่คลิปหนีบกระดาษ นะครับ งอเป็นรูปตัว L แบบนี้นะฮะแล้วก็พอค้างสไลด์แล้วเนี่ย เราจะเห็นรูด้านใต้เห็นไหมฮะ เราก็คล้องเข้าไป นะครับพอคล้องเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็ ปลดสไลด์นะครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆดึงนะครับ ถ้าเราปลดแรงๆเนี่ย ตัวสไลด์เนี่ยมันจะมากัด กัดตัวคลิปเนี่ยมันจะขาดนะเหมือนเราเอากรรไกรไปตัดอะไรสักอย่างเนี่ย ต้องระวังตรงนี้นะครับ ค่อยๆปล่อยค่อยๆผ่อนมา ให้มันเบรกนะครับ ถ้าเกิดว่าปล่อยพรวดไปเลย มันกัดขาดเลยนะ แล้วมันก็จะต้องมางัดออกนะครับทำให้ ยากลำบากในการงัดนะครับ แล้วก็การถอดก็เหมือนเหมือนกับหนึ่งเก้าหนึ่งทั่วไปนะครับ ยกคันคางสไลด์ออก ยกออกแบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนสไลด์เดินหน้าไป จากนั้นก็ดึง guide rod ออกนะครับ ตัว guide rod เนี่ยเขามาจากโรงงานก็จะมาแบบนี้เลยมีมีแท่งมีแผ่น buffer นะครับสีฟ้าๆเนี่ยอยู่ระหว่างตัว อยู่ระหว่างตัวสปริงนะครับใส่ ใส่ buffer ก่อนแล้วก็ใส่สปริงเข้าไปนะครับแล้วก็จะมีปลอกนะตัวลำกล้องนะครับก็จะประมาณนี้ นะครับ พับตรงเตงแล้วก็ดึงลำกล้องออกนะครับลำกล้องเนี่ยเป็นแบบ bull barrel นะครับเป็นลำกล้องหนา bull barrel ไม่ใช้บูทลำกล้อง นะครับตัวปลั๊ก ตัวปลั๊กของ guide rod ก็จะเลยเป็นแบบ reverse plug นะครับไม่ต้องใช้บูทลำกล้อง นะฮะ ตัวลำกล้องก็มีการซ้อ นะครับเซาะร่องลด เรื่องน้ำหนักลงไปได้พอสมควร นะครับเป็นลำกล้องหนาก็จริงแต่ว่าลดลดน้ำหนักลงไปได้พอสมควรเลย นะครับตัวลำกล้องเขาก็จะ มาบานแค่ตรงปลายเท่านั้นนะครับจะได้ไม่ต้องทำหนาแบบไม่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 มีความจำเป็นอะในจุดที่ไม่มีความจำเป็นเขาก็ทำบางๆไว้ นะฮะนี่ ตัวลำกล้องนะครับ ปืน Wilsoncombat เนี่ยทุกทุกจุดทุกส่วนเนี่ยคือเป็นปืนมาแบบ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับแม่นมาจากโรงงานนะประณีตพิถีพิถันมาจากโรงงานทุกจุดทุกชิ้นส่วนแล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับเอามาก็ใช้ได้เลยนะคุ้มค่าคุ้มราคา นะครับงานประณีตทุกชิ้นตัวเฟรม นะครับก็ประมาณนี้ นะครับความแน่นเนี่ยมันแน่นแบบกำลังดีนะครับไม่ไม่แน่นไม่แน่นจนเกินไปจนถึงกับดึงไม่ไหวนะครับ เพราะว่าวิลสันเนี่ยต้องการสร้างปืนออกมาให้เป็นปืนปืนต่อสู้ นะเป็นปืนต่อสู้ป้องกันตัวฉะนั้นถ้าเกิดว่าปืนมันแน่นเกินไปจนจนดึงสไลด์ไม่ไหวเนี่ยอันนี้เป็นอุปสรรคต่อการใช้งานแล้ว นะครับ การประกอบก็ย้อนกลับ ทางเดิมนะครับพับตรงเตงลง ลำกล้องเข้าไปนะครับแล้วก็ งัดตรงเตงขึ้นมา ใส่ guide rod เข้าไปนะครับ เลื่อนสไลด์ เข้าไปแล้วก็ เลื่อนให้ตรง ให้ตรงร่องของเขา นะครับขยับขยับหน่อยอย่าไปใช้แรงนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่เข้าเราก็ขยับนิดนึงนะครับขยับขยับเขาหน่อย แล้วใส่ ลงไปตรงๆนะครับตัวนี้ใส่ตรงๆได้เลยนะครับ แล้วกดลงไป แล้วก็ค้างสไลด์แล้วก็ดึงตัว ตัวล็อกออกนะครับแล้วก็ กดสไลด์เข้าไป โอเคนะครับไกตัวนี้ยังไม่ได้แต่งนะครับเพื่อนผมก็ขอยิงเดิมๆก่อนนะตัวไกตัวนี้เดี๋ยวลองวัดน้ำหนักไกดูว่ามาจากโรงงานเนี่ย ได้น้ำหนักไกที่เท่าไหร่นะครับ อ่าไกลจากโรงงานสี่ปอนด์นะครับเป๊ะๆเลย นะครับอย่างที่ผมประมาณไว้นะครับผมก็ประมาณไว้ว่าไกลจากโรงงานเนี่ยลองเหนี่ยวดูเนี่ยมันน่าจะประมาณสี่ปอนด์นะวัดออกมาก็สี่ปอนด์เป๊ะๆเลยนะครับ ไกโคมนะครับหนักเท่ากัน ทุกนัดนะแม้ว่ามันจะรู้สึกว่า รู้สึกว่ามันหนักนะครับแต่ว่ามันก็ ไม่หนักมากนะครับกำลังดี มาวัด วัดวัดไป มันเมื่อกี้มันค้างหรือเปล่าหรือยังไงแล้วเหลือสามปอนด์ครึ่งทุกครั้งนะครับโอเคผมสรุปได้ว่าสามปอนด์ครึ่งนะครับไม่ใช่สี่ปอนด์นะครับ โอเคสามปอนด์ครึ่งนะครับวัดหลายครั้งแล้วก็สามปอนด์ครึ่งนะครับ ไม่ใช่สี่ปอนด์นะครับแก้ไขข้อมูลนะครับผม กำลังดีนะครับปืนต่อสู้ป้องกันตัวนะน้ำหนักไกไม่ควรต่ำกว่าสามปอนด์ครึ่งนะครับอันนี้วัดกี่ครั้งก็สามปอนด์ครึ่งเมื่อกี้ขอโทษทีตัว ตัวนี้มันอาจจะ มันอาจจะค้างอยู่นะครับอาจจะค้างอยู่หยิบขึ้นมาไม่ได้ดูว่ามันค้างอยู่ก็วัดไปมันเลยขึ้นสี่ปอนด์นะครับน้ำหนักไกโรงงานอยู่ที่สามปอนด์ครึ่ง นะครับผม โอเคนะครับ Wilsoncombat ก็ความสวยงามความประณีต บรรจงนะครับในการผลิตเนี่ยผม ยอมให้เขาเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับในปืนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งระดับ ต่อสู้นะครับที่ออกจากโรงงานแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยไว้วางใจได้นะครับในเรื่องความแม่นยำความนุ่มนวลในการยิงแล้วก็ ความเชื่อถือ ความเชื่อถือไว้วางใจได้นะครับ ผมยกให้ Wilsoncombat เป็นเบอร์หนึ่งนะตั้งแต่ไหนแต่ไร นะครับโอเคคลิปนี้ก็ คงจะประมาณนี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ อ่าเพิ่มเติมนะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ โชว์ตัวกลุ่มกระสุนที่มาจากโรงงานนะครับก็คือแผ่นนี้นะเมื่อกี้มันอยู่ในใน ซองเอกสารนะครับก็เลยเอามาโชว์ เพิ่มเติมให้ดูอีกทีนะครับตัวนี้กลุ่มกระสุนเนี่ยที่มาจากโรงงานตัวนี้เขาใช้ใช้คนใช้คนยิง นะครับใช้คนยิงนะกลุ่มกระสุน จะแน่นขนาดนี้เลยนะครับในระยะสิบห้าหลา นะครับสิบห้าหลาเนี่ยเขาบอกไว้เลยนะครับว่าระยะสิบห้าหลานะครับ นี่ นะครับรายละเอียดมีนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ มีรายละเอียดต่างๆนะครับถ้าคนผลิตคนประกอบอะไรพวกนี้นะครับก็ มีลายเซ็นนะครับตัวนี้ก็ เป็นใบการันตีนะครับเหมือนใบการันตีประกันกลุ่ม นะครับประมาณนี้ โอเคนะครับ ท่านใดสนใจนะครับปืน Wilsoncombat ก็ ไปลองไปดูลองไปสอบถามนะครับที่ร้านปืนเทเวศนะครับซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกว่ากระบอกนี้เป็นกระบอกสุดท้ายนะครับก็ต้องรอต้องรอการนำเข้ามาใหม่นะครับถึงจะมีขายอีกทีหนึ่งก็ลองสอบถามแล้วก็สั่งจองกันดูนะครับ Wilsoncombat ซื้อมาไม่ผิดหวังนะรับรองได้เลยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ